สวัสดีจ้า มาเจอสาวโคราชอีกแล้วจ้ะ คนโคราชพานัวจากสวิตเซอร์แลนด์ มากินข้าวเที่ยงอีกแล้ว เจอกันกับฉันที่ไรกับข้าวเที่ยงเนาะ มันเป็นช่วงเที่ยงกันยังไงจ้ะ เป็นช่วงพักเพิ่งทำ ที่บอกเขาเอาตู้เย็นมาส่งอะจ้ะ แล้วเขาก็ไม่ เขาบอกว่าเขาบริการแค่ส่งอย่างเดียวไม่แกะ ตู้เย็นใหญ่มาก อะไร คือเองซื้อรอบนี้ก็ว่าเองไม่ต้องเองมีแล้วเครื่องนึงสองเครื่องจ้ะ ที่นี่ลูกค้าสั่งอาหารหลายมันไม่พอ ก็เลยสั่งตัวนี้ตัวใหญ่เลย เพราะว่าข้างล่างช่องฟรีซนะสี่ช่องใหญ่ มันจะต้องแช่กับข้าว450จานอาทิตย์หน้าเนี่ยจ้ะอาทิตย์ที่17หั่นของเสร็จก็จะพัดใส่พัดใส่ ทำเองจ้ะเมื่อวานก็ไปซื้อ ข้าวมา26กิโล ไปซื้อหอมใหญ่มา21กิโล ไปซื้อของพวกเครื่องปรุงจ้ะมา ยกของทั้งวันเลยเมื่อวานน่ะ แล้วก็แถมยังมายกตู้เย็นยกตู้ยกอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ วันนี้เลยแกะตู้เย็นเสร็จแล้วก็กล่องอะจ้ะ กล่องที่มามันใหญ่ต้องมานั่งตัดกันเนี่ยนั่งตัดตัดให้มันนิดหน่อยแล้วก็ซอยแล้วก็มัด มัดแล้วก็เอาลงไปทิ้งขยะมาจ้ะ นะไม่พูดหลายแล้วหิวเข่า <laughs> หิวเข่าหิวเข่ามาเด้อมาหาข้าวมากินกันค่ะฉัน ชะเดาชะเดาชะเดา นี่ ผักกุม มาเด้อจ้ะ ตักเข้ามาตักเข้ามาอย่างหลายคือหิวอ่ะ คือหิวจ้ะคือหิวจริงๆ อ่ะทำไปก่อนโอเค พริกมาอันนี้พริกพัดอาจารย์ที่พัดไว้นั่นแหละกินได้นานจ้ะ กินได้นาน แกงเห็ดขมแกงหน่อไม้สด อันนี้ชะอมโอ้อันนี้สะเดา ชะอมมันอ่ะ ใจนึกถึงอะไรรู้ไหม พริกกะปิ ฟินสุดๆมา มาเด้อมาเด้อ หาข้าวมากินข้าวค่ำมากินด้วยฉัน มันอีก5 โมงเนาะ ใช่ไหม5 โมงค่ำอ่ะมันห่างกัน5 ชั่วโมงอ่ะ ช่วงนี้ ที่เขานาร้อนแล้วจ้ะ ลงไปเมื่อกี้โอ้โห ฟินมาก ความสุขของคนอยู่ต่างแดนเนาะ อย่างน้อยได้กินอาหารบ้านเอง น้องก็มา น้องเจ้าของ CEO แบรนด์ดังมาก ขึ้นเขาไปข้างบน เพื่อไปกินมาม่า เขาบอกว่า ไปมาเกือบทั่วโลก เงินแพงมาก มาม่าของเกาหลีกระปุกละ 480 มาม่าไทยกระปุกละ 420 รวมน้ำต้ม มีน้ำให้ ถ้าใครไม่ลวกก็ราคามาม่าก็แตกต่าง น้องเขาก็ไล่ แล้วเขาก็ลงคลิปฉันเป็น FC เขาไง พอซื้อของเขามาใส่นะ เป็นประเทศเหมือนอยู่บนสวรรค์ เขาว่านะ เขาบอกสวยงามมาก แต่ ของแพงสุดๆ ถ้าบิน First Class มาได้เลย 300,000 กว่าไปกลับ เป็น FC เขาเป็น ลูกค้าเขาดา ติดตามเขา มาช่วงนั้นนี่สวยจ้ะ เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิที่เขาหน้าร้อน แล้วเขาขึ้นไปเล่นสกี มาประเทศฉันไม่ต้องกลัวจ้ะ มีสกีอยู่บนภูเขาฉันจะบอกตลอดว่าหิมะตกตลอด ไม่ต้องกลัวก็นะ เขาก็ขึ้นไป จุดสูงสุดจ้ะ อันนี้ไม่ได้ไปเลยฉันอยู่ตั้ง 5 ปีละ หนาวโพดอ่ะ แกงใส่ช่องฟิตไว้อะ วันนี้เขารู้เลยว่าเมนูเจ้าของอะ ทำไม่ได้ ก็เลยเอาออกมาจากช่องฟิตมากิน คะน้า ต้นน้อยอะ บ้านไปสั่ง ต้นหอม 45 40 แพ็คเขาบอกว่าเขาทำให้ไม่ได้เขาให้ได้แค่ 20ก็เลยต้องสั่งร้านไทย ที่คิดของเขาผิดเมื่อวานเนี่ย ตอนนี้เขาจะซื่อสัตย์ซื่อสัตย์จ้ะเติมน้ำมันก็ไปจ่ายตังค์ ขับหนีเขาก็ไม่ว่านะ เองก็พูดภาษาฝรั่งเศสไม่ค่อยคล่อง Combien pour du riz ว่ะ เออฉันก็เลยบอกว่า10แพ็ค10 paquets ว่ะ6แพ็ค6ถุง ถุงละ5 กิโล เขาเข็นมาเอามาใส่ถุง ตะไคร่ขอโทษจ้ะเพราะว่าใส่ถุงมันเป็น7แพ็คกับตัวเนาะ บอกสามีว่าไปคืนเขาด้วยได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้โกงเขา ประสบการณ์ สุดๆ ข้างในมันไม่งามอะแต่กินได้ เสียดายของ น้องเขาบอกว่าเขาซุปเปอร์อะ ไม่รู้ ของแพงทุกอย่าง ต้องกินอีกรอบนึง ทำไมหมดก็ต้องทิ้งนะจ๊ะ มันออกตู้เย็นไม่นานละ แต่สำหรับฉันไม่มีปัญหาตู้เย็นเขาดีๆนะจ๊ะ จะบอกเลย พริกผัดสะใจมาก แล้วมันชื่อจะไปแล้วจ้ะ ออกกรุ๊ปกับโปรเช่อีกแล้ว ช่วงเนี้ย หน้าร้อนมันออกมาทุกอาทิตย์ เพราะหน้าหิมะเองไม่ได้ออกจ้ะ โปรเช่เวลาขับเนี่ย หิมะหล่นมันก็ร้อง รถใครมาใกล้มันก็ร้องจ้ะ ไปแล้วจ้ะ จะเจออะไรต่อ ขอบคุณจ้ะ เข้าไปติดตามพี่อ่ะ น้องหรือพี่ไม่รู้อีกคนหนึ่งอ่ะ ที่เขามาทำคลิปอะจ้ะไปคอมเมนต์ให้เขาแล้วก็ไปติดตามคนอื่นดาขอบคุณหลายๆนะที่มาติดตามกลับ แล้วก็มาคอมเมนต์เดี๋ยวช่วยกันสร้างช่องจ้ะแล้วไม่ต้องฉันสร้างมา5-6 ปีแล้วจ้ะ ตาม360กว่าก็ไม่เป็นไร แล้วแต่